สวัสดีค่ะ เมธันยวีร์ ภิวัฒธนพลนะคะ ชื่อเล่นชื่อออมสินค่ะ ตอนนี้นะคะออมก็มีผลงานทางด้านการแสดงนะคะ ก็มีละครทั้งช่อง 7 แล้วก็ช่อง 3 ค่ะ แล้วก็ปัจจุบันนะคะ ก็เป็นพิธีกรและเป็นสมาชิกวง Girl Group Woman Bangkok ค่ะ ออมเนี่ยเป็นคนที่ มีความชัดเจนมาตั้งแต่เด็กเลยว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไร อย่างเช่นตอนเด็กเนี่ยออมชอบดูอะไรที่สวยๆงามๆชอบแบบตัดเย็บเสื้อผ้าให้ตุ๊กตาบาร์บี้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ชอบเอาหนังสือมาวางไว้บนหัว แล้วก็ฝึกเดินตามในละครเลย ก็เป็นแล้วทีนี้คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยก็เห็นในความแบบ ความใฝ่ฝันของเราว่าอยากไปเล่นแสดงละครกับดาราคนนั้น อยากร้องเพลง อยากเต้นคุณพ่อกับคุณแม่ก็จะหาลู่ทางในการที่ส่งลูกตัวเองไปเรียนค่ะ เริ่มแรกเดิมทีเลยนะคะ จากตอนที่ออมอยู่มหาลัยเนี่ยนะคะ ออมก็เริ่มประกวดเดินแบบมาก่อนค่ะ ในบริเวณอาเชียงใหม่เอ่ยพะเยาเอ่ยแล้วก็บริเวณละแวกใกล้เคียงนะคะ แล้วก็อาจจะมีแพ้บ้างชนะบ้างเป็นรองบ้างนะคะ ก็เป็นประสบการณ์ในการเดินแบบ แล้วก็หลังจากนั้น ก็เริ่มหาที่เรียนเดินแบบเป็น connection จากครูยุ้ยรจนาค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นมาคุณพ่อนะคะ ก็หาที่เรียนการแสดงให้ค่ะ ก็จะได้ครูสอนเป็นครูน้องพรสุดาจากค่ายกันตนามาค่ะ ก็ทำให้ออมได้รับโอกาสในการได้งานละครนะคะ แล้วก็ออมก็เคยประกวดนางงามมาด้วยค่ะ ก็มีพี่ทับทิมค่ะ ให้โอกาสออมมาเป็นสมาชิกในวง Girl Group Woman Bangkok ค่ะ ตอนเด็กนะคะกากั่นมากเลยค่ะ ชอบเป็นหัวโจกในซอยนะคะ เพราะในซอยของหนูที่บ้านเนี่ยจะแบ่งแบบแก๊งชายแก๊งหญิงและหนูเนี่ยเป็นพี่คนโตก็จะเป็นหัวโจกแบบวิ่งเล่น คือเป็นเด็กที่ร่าเริงแจ่มใสมาตั้งแต่เด็กค่ะ วิ่งเล่นปีนโจรหกล้มตีลังกานี่มีหมดเลยค่ะ ออมนี่เป็นรอยหมดเลยค่ะ เวทีนางแบบที่เราค่อนข้าง รู้จักกันเลยมีชื่อเสียงกันเลย ออมก็ไปประกวดแต่ว่าออมไม่ชนะคืออาจจะเป็นด้วยแบบว่าด้วยวัยเราด้วยลุคเรานะตอนนั้นอาจจะศักยภาพไม่ดีพอ แล้วออมก็ ดูหลาย ๆ อย่างดูหลาย ๆ คนที่เขามาประกวดดู commentator ที่เขาจะคอยสอนคอยบอกคนที่เข้ามาประกวดว่าต้องเตรียมตัวพัฒนายังไง ซึ่งตอนนั้นออมก็ตกรอบนะคะ แต่ก็คิดว่าไม่เป็นไรปีนี้ฉันทำไม่ได้ปีหน้าฉันต้องมาอีก ทุกครั้งที่เราผิดพลาดทุกครั้งที่เราล้มเหลว สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างๆนานามา แล้วก็เอามาฝึกให้เรามีวิชา แล้วก็บอกกับตัวเองเสมอว่าวันนี้ฉันทำไม่ได้ วันหน้าฉันก็ต้องทำให้ได้ค่ะ ออมใช้คำว่า you only live once ค่ะ If you do it right once is enough นะคะ ก็หมายความว่าชีวิตคนเราค่ะ มีแค่เพียงครั้งเดียว ถ้าเราทำครั้งเดียวให้ดีพอชีวิตเดียวก็เกินพอค่ะ ก็อนาคตต่อจากนี้นะคะ ออมคิดว่าออมอยากได้ โอกาสในการแสดงละครบทที่ท้าทายมากกว่านี้ จริงๆจะเป็นบทอะไรก็ได้ เพราะว่าแต่ละบทบาทเนี่ยมันจะฝึกฝนให้ออมแบบเขาเรียกว่าฝึกศักยภาพ ให้บทบาทเราดีขึ้นค่ะ ออมก็หวังไว้ว่าอยากได้บทบาทดีๆในละคร